And say that you were mine.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมทีมงานGunTeen TVนะครับผมแล้วคุณก็อยู่ในช่วงผมนี่แหละลูกโคนันนะครับผมเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องที่ว่าพี่เอ๊ะทำไมถึงโดนเขาเรียกว่า เข้าใจว่าเป็นหน้ากากอีกาดำนะครับผมก็หลายๆคนก็อวยนะครับพี่เอ๊ะต้องเป็นพี่เอ๊ะต้องเป็นนะครับผมพี่ครับช่วยทำเขาเรียกว่าทำว่าใครเป็นหน้ากากอีกาดำให้หน่อยครับผมก็จะจัดให้นะครับที่จริงก็ EP ที่แล้วก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายนะครับเพราะว่าผมมั่นใจมากนะครับเพราะว่าต้องเป็นพี่ทอมแน่นอนแต่ว่า EP นี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจมากนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามรายการอะไรมากนะครับผมแค่ชอบเขาเรียกว่าหน้ากากทุเรียนนะครับเลยมาทำนะครับผมแต่ว่ามีคนขอมาเราก็ต้องจัดให้นะ หลักฐานที่ผมหามาก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามัดตัวได้อยู่นะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผม
ใช่ครับ และอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจมากคือไอ้เพลงแรกนี่แหละที่เป็นปัญหา Endless Lane เนี่ยมันเป็นเพลงของ
ทำไมครับ
X Japan ผมก็เลยไปเช็คครับ ว่าคุณเอ๊ะเนี่ยเขาชอบ X Japan หรือเปล่า
อืม
คำตอบที่ได้คือ มันคือวงโปรดของเขาเลย
โอ้โหป๋านี่นักสืบเลยอ่ะ
ทำกันบ้าน
เป็นวงโปรดของพี่เอ๊ะด้วยนะครับผมก็ หลักฐานมันชัดๆอยู่แล้วยังไงก็ใช่นะครับผม ก็สำหรับทีมอวยก็ ยังไงก็ใช่เนาะ ประมาณนั้นนะครับก็ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับผม
เอย่า พ่อเป็นหน้ากากอีกาเปล่า ไม่ใช่เหรอ พ่อเป็นหน้ากากอะไร
ทุเรียน
ใช่เปล่า พี่เอ๊ะอะนะ หน้ากากอะไรนะ
ทุเรียน
แล้วเอย่าเชียร์หน้ากากอะไร
อีกา
เอ้า แล้วพ่อเป็นหน้ากากทุเรียนไหมไม่เชียร์พ่อ
ชอบอีกา
ชอบอีกามากกว่า แต่พ่อเป็นหน้ากาก
ทุเรียน
โอเค
ก็นะครับผมก็ เป็นลูกของพี่เอะนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าพ่อไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าเชียร์หน้ากากอีกาดำนะครับผม อันนี้ก็ต้องเอาไปคิดกันอีกทีนะครับแล้วก็มีอีกอย่างที่สังเกตนะครับว่าทำไมน้องเขาถึงมา Workpoint นะครับสังเกตด้านหลังที่จะมีเขาเรียกว่าลุงพันธุ์ผู้แตกนะครับผมอยู่ด้านหลังเขานะครับน้องเขามาทำไมนะครับผมพ่อเขามาเขาเรียกว่ามาเป็นหน้ากากอีกาดำหรือเปล่าอันนี้ อาจจะใช่นะ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะ 50-50 นะครับสำหรับหลักฐานผมก็ได้หามาแค่นี้นะครับผมก็สำหรับผมแค่นี้มันก็เพียงพอรู้แล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมเขาเรียกว่า Subscribe เบาๆไว้นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมก็เหมือนเดิมว่าอาจจะมีสาระหรือไม่มีก็ ขึ้นอยู่กับ อารมณ์ผม ทั้งสิ้นนะครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับผม บ๊ายบาย